ยังกะ
อันนี้ก็
แล้วดี
ล้อพอครับ
แล้วอันนี้นะ อันนี้ก็ตีแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่
ป้า
ไอ้กระแส
อันนี้ก็จะมันจะออกไปทำอย่าง คนละจังหวะ
นี่อันนี้นี่
แต่นี่เนี่ยอันนี้ม่วนอ่ะ อันนี้นี่
ได้หมด
นี่เละอันนี้นี่แบบ แอบแอบแอบ
มันมาเลยมันต้อง แนบ
สำหรับผมนะครับ สนุกทุกอันครับ
ชิคดิชิคดิ
รู้อันนี้ได้
นี่นะ
ฮะ
จะเอาเลยกัน
เดี๋ยวก่อน
จะตีอันไหนนี่ จะเริ่มเป็นอันนี้
เฮ้ยสู่สองตัวคู่กันเลย
เออ
แจ๊ค
โชว์ด้วย
จะไปยกก่อนจะไปยกมาก่อน
นี่นะ
ตีน้ำหนัก เฮ้ย อ๋อเร็วเร็วเร็ว
แก๊สเอาดูมาช่วย
อ๋อ
เอา เดี๋ยวหาต่อมาแกนได้
เอาอันไหนครับ แนบขึ้นอ่ะเอาอ่ะ บ้านะ